เดี๋ยว นี่คือของที่พวกหนูรื้อมาเหรอเด้อ รื้อมาเต็มเลย แบบนี้หนูต้องเก็บเองหรือเปล่าฮะ มาเด้อ เก็บเองด้วยนะ รื้อออกมาเนี่ย รื้อมาเต็มเลย เด้อ พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเด้อ พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปก่อนนะ อุ๊ย อย่า อย่า เดี๋ยวกระดาษทิชชู่หมดเด้อ โอ๊ย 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 เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายวิดีโอไว้ โอ๊ย กระดาษทิชชู่เดี๋ยวจะหมดเนี่ย เนี่ย รื้อออกมาตั้งเยอะ อย่าไปสนใจกล้องเด็ดขาด